สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาเอาใจช่วยทหารไทยเฮาครับผม มาภาวนาให้ทหารทหารไทยเฮาอยู่รอดปลอดภัยนะครับผมนำชัยชนะนำพื้นที่ของประเทศไทยกลับมาสู่อ้อมกอดของพี่น้องชาวไทยครับผมภาวนาให้ทหารไทยเฮาปลอดภัยนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศหลังเลิกงานของผมนะครับผมมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองแล้วของการสู้รบนะครับผม เอาให้มันสิ้นซากเอาให้มันไม่มีม่องอยู่ม่องนอนม่องหลับม่องนอนมาเลยครับผม ม่องใดที่มันเอาของเราไปม่องใดที่มันเป็นของเราเอากลับคืนมานะครับผมเป็นกำลังใจให้ทหาร ทหารไทยเราแล้วก็ขอให้ทหารไทยเรา อยู่รอดปลอดภัยสุผู้สุคนนะครับผมกลับคืนมาขอให้ได้กลับมาหาครอบครัวหาลูกหาเต้าหาพ่อหาแม่นะครับผม อยู่รอดปลอดภัยสุผู้สุคนและสาธุนะครับผมติดตามข่าวอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิดมือซ่องมือละนะครับผม ภาวนา ให้แต่ทหารปลอดภัยครับผม สีตนทหารสีตนครอบครัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังเลิกงานของผมนะครับผมเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อนี้เป็นแรงวันแรงวันอังคารที่เก้าเดือนสิบสองนะครับผม สองพันยี่สิบห้านะครับผมหลังเลิกงานเมื่อนี้เลิกงานทุ่มนึงครับผมได้โอ หนึ่งจุดเจ็ดห้านะครับผม หนึ่งจุดเจ็ดห้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ว่าสิมาเฮ็ดอันนี้กินครับผมเฮ็ด หมูน้ำตกนะครับผม หมูน้ำตกลูกเต๋าหมูลูกเต๋าน้ำตก นะครับผมแซ่บๆหลังเลิกงาน แล้วก็ติดตามข่าวสารเอาใจซอยทหารไทยเฮาพร้อมนะครับผม ทุกนายเลย ทั้งแนวหน้าแนวหลังแล้วก็ คนที่มีส่วนร่วมแล้วก็เอาใจซอยพี่น้องแล้วก็กู้ภัยหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับผมที่ ปกป้องแผ่นดินไทยแล้วก็ดูแลพี่น้อง ตะเข็บชายแดนนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับโอ้ อุกอังนะครับผม มีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านบดีนเป็นชิ้นแหละครับผมเยอะ เยอะอื่นเราเพื่อนบ้านเถอะนะครับผมอีหลี ผมว่า เราต้องเด็ดขาดนะครับผม ผู้นำต้องเด็ดขาดนะครับ อ่ะนี่ครับผม วันนี้ลาบหมูแซ่บๆว่ามันลาบหมู หมูน้องหมูลูกเต๋าครับผมเคยกินหมูลูกเต๋าวะ <laughs> นะครับผมนี่ หมูลูกเต๋า อ่ะ เสร็จแล้วครับผมบรรยากาศอยู่ต่างถิ่นต่างแดนสู้ ต่อไปเล่นกระลุมเดียวที่เรากินแล้วก็จะให้เบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินไม่ได้อยู่เท่าไหร่เนาะ คลิปเรียวๆบ้านเลยครับผมนะ <laughs> เฮ็ดเรากินนะครับผม หลังเลิกงาน แล้วก็ติดตามข่าวสารไปนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอออ้างนำทหารเพิ่น นะครับผม อยากได้ยินแต่ข่าวดีๆไม่อยากไม่อยากได้ยินข่าวข่าวบ่ดีนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ใจซอยทหาร นี่ครับผมหลังเลิกงานแซ่บๆ หมูลูกเต๋า หมูน้ำตกลูกเต๋าหมูลูกเต๋าน้ำตก <laughs> มันเออแบบเมนูยังไงจี โอเคแล้วครับผม อืมนัวครับ เดี๋ยวไปแดกก่อน เอออู้ นี่ครับผมบ้านๆเรากินน้ำกินแบบง่ายๆหลังเลิกงานคลิปเรียวๆ มื้อนี้สิบ่เฮ็ดสิบ่เฮ็ดสิบ่เฮ็ดเป็นลาบส้มเด้สิเฮ็ดเป็นลาบเป็นลาบขมนะครับผม หมูน้ำตกสูตรขมได้สูตรนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับลองไปกินเบิ่งได้นะครับผมแซ่บแน่นอน รับประกัน อืม เลทเงินกับลง เลทเงินกับลงครับผมโอ้ครับหมื่นละเท่าใดบุอยากจะได้เท่าใดเดือนนะ นี่มันที่เก้าแล้วจนที่เครื่องเดือนแล้วผมก็ได้โอเท่าใดห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนึงนะครับผม ที่ไรครับผู้ใดสิมาญี่ปุ่นสิมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นอย่ามาแล้วผมจะบอกเลย แต่ผมก็สิหนีเมียบ้านแล้วล่ะครับ <laughs> อีหลี อย่ามาอย่ามา ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอย่ามาครับ มันบ่คุ้มค่าหรอกอย่ามาเถอะ เสียเวลาเสื้อผมไปทางอื่นไปทางอื่นดีกว่าครับมาครับผม เรียบร้อยละใส่ดีลงไป อันนี้ซีเป็นลาบขมเดิมมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แซ่บๆนี่ พริกผงลงไป เฮ็ดให้มันได้ห่อไปกินโรงงานพร้อมมือ มือบ่มีโออีกวันพุธนะครับผมไม่ได้เฮ็ดโอวันพุธนี่ก็เลย อืม แบบคลิกคลิก ว้าว ปั๊บ ข้าวคั่วลงไปครับผมมันนะ ข้าวคั่วใส่สีให้หน่อย อันนี้จะเป็นปลาแดก ขาดบ่ได้ได้ใส่ปลาแดกกันเวลาเฮ็ดลาบพี่น้องอยู่ในกินนะนะครับผม คันมีปลาแดกแล้วมันหอมมันหอมมันนัวดีตัวนะครับผมอีหลีดิใส่ปลาแดกนี่กับบ่ใส่นี่ต่างกันบ่คักเด้อลองกินเลยบอกให้ นี่ครับผมบ่ใส่หลายดอก พอ น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่หอมเอาลงไปครับ หอมซอย ง่ายๆที่ต้องกินนะผม ซ้ำนี่ก็แล้วละนะครับผมแป๊บเดียว โอ้โห นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับสีสัน ลาบลูกเต๋าครับผมพวกเรา ผมบอกเลย เรียกการ ผักกาดขาว เมืองผักขึ้นไส้ สองร้อยเยนครับผมประมาณสี่สิบกว่าบาทที่ทะเลกันนะ คุณบอกไง <laughs> เดี๋ยวผักก่อน ในการละ ลาบขม ต้องผักผักกาดขาวนะครับผม ว่าที่ต้มจืดกินเนี่ย ผักกาดนี่ก็ชิมไปก่อนละนะครับผม นี่ได้การนะผมไปไปครับผมกินข้าวนำกันเดี๋ยวล้างผักล้างอย่างก่อนนะครับผม เรียบร้อยง่ายๆ บอกแล้วมันเด็ดเมนูนี้ครับผม ปื๊ดเลย พี่น้อง เอฟ ซี ครับ หมูน้ำตกลูกเต๋า ข้าวฮ้อนๆเลยคุณ ตอนนี้ลาบขม เป็นเป็นลาบขมทั้งก้อยขม ครับผม ไปห่อไปกินโรงงานพร้อมมืออื่น ได้การ อุณหภูมิก็มันจะลดลงลดลง เลขเงินก็ลงเอาลงเอา ไม่ได้ครับ อืมครับผม ข้าวไปเลย แก้วแมงดาบึงกาฬ น้องแบงมาให้ครับผม ต้องกินกับอันนี้ ผักไอ้อันผักขึ้นไส้ครับผมบนเอาเบื้องงามรส อืม กรอบดีครับ อืมครับ อืม อืม โอ้ครับ เอาผมให้เบิ้งเลขหนึ่งแล้วผมว่า อัตราการแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่เนาะ มื้อนี้ถือว่าลงมาคักอยู่ที่มื้อนี้ก็เลย อัตราการแลกเปลี่ยนตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์สองหก ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ลงมาก็เมื่อวานนี้อีกนะครับผมนี่ ศูนย์จุดสองศูนย์สองหก ครับผม เงิน หนึ่งหมื่น เยนแลกได้อยู่ที่ สองพันยี่สิบหก บาทตอนนี้นะครับผมคือคัก ลงพันสิบเก้านะแม่วันนี้อะไรวะ <laughs> ซิเมียบ้าน <laughs> นะครับผมตอนนี้อุณหภูมิสี่องศาครับผมเมืองโตโยต้าจังหวัดไอจินะครับผมนี่ครับผมสี่องศา นะครับ ต่ำสุดมื้อเช้าโอ้มื้อเช้าลบสอง ปาดไม่อยากคิดสภาพ <laughs> ก็ไม่ดอกมันบ่หนาวเขาเดี๋ยวก็ผมแต่มันขี้งออาบน้ำยังมื้อเช้านะอีหลีเด้อ นิสัยคนไทยเฮาอ่ะ ติดนิสัยอาบน้ำยังมื้อเช้า มันจะเป็นยังไงล่ะ โอ้แก้วนี่แซ่บแซ่บล่ะ แต่การครับผม หอมแมงดาหุ่นๆเนี่ย อืม ครับผม ผักขึ้นไส้ ราคาถึกๆ อืม ครับ อืมครับผม อืม หมูน้ำตกลูกเต๋า ตอนนี้ก็อิ่มแล้วให้หน่อยยุ่งกิน ไม่ได้เฮ็ดอย่างยากหรอกครับผม นี่ครับ ตุยเกียงนะโอ้ว่ะ โอ้มีนึ่งปลาเลยครับ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองเขา เอาใจช่วยทหารทุกคนนะครับผม เอากิบเพนออกงานแล้วเมื่อนะครับผมเอาเฝ้าไปเฝ้าทะล่มมันให้มันสิ้นซากให้มันมีม่องอยู่เนี่ยมีม่องยืนม่องนั่งม่องนอนนะครับผม เอาให้มันตายบนประเทศนะครับ <laughs> ศูนย์เก่งหลายเก่งครับประเทศห้านะ ผู้นำกับเป็นตะสัง อืมครับผม ภาวนาอย่างเดียวภาวนาให้ ทหารไทยเขาปลอดภัย แล้วก็ได้พื้นที่ของประเทศเขาคืนมานะครับผม อย่าไปลุกอย่าไปคืบเอาของเขาเถอะนะครับ เอาของเราเราภูมิใจกว่านะครับผมอีก เฮ็ดให้มันได้รู้ซะบ้างว่าประเทศไทยมันเป็นยังไงนะครับผม ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดเด้อเนาะนะครับ เอาใจช่วยเอาใจช่วยทหารนะผม ผมก็จะอัปเดตชีวิตของผมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่ารอบไปแล้ว รอบที่แล้วผมมีกระจิกกระใจเฮ็ดคลิปเลยครับผมรอบที่แล้วเกิดมาก็บ่เคยเจอเนาะไม่ว่ายิงกันตุ่มต่ำที่เคยได้ยินแต่ในข่าวในนั้นบ่ รอบนี้ก็เลยว่าสิอัปเดตชีวิตเจ้าของปกติลงคลิปปกตินะครับผม เราก็ มาส่งกำลังใจคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทหารนะครับผม ก็ภาวนาให้ทหารปลอดภัยปลอดภัยทุกทุกคนนะครับผม ให้เพิ่นได้กลับขึ้นมาหาลูกหาเมียหาพ่อหาแม่ รวม ใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ มันเป็นผืนถิ่นผืนดินของเรา <coughs> ว่าผมนอน <coughs> ผมนอนตีสองตีหนึ่งตีสองตีสามผมเบิ่งข่าวนะ เบิ่งข่าวแล้วก็เบิ่งในเพจต่างๆของ เบิ่งแต่เพจหลักๆเอาก็ไปเบิ่งเพจ มาตัวครับผม ว่ามัน มันซุมื้อนี้มันเชื่อถือบ่ค่อยได้นะครับผมส่วนมากอะ เบิ่งเพจทางกองทัพแล้วก็ เพจทางช่องข่าวช่องใหญ่ๆเอานะครับผม เวลาข่าวสารอหย่างมันค่อยสิบ่คลาดเคลื่อนมันค่อยสิบ่ผิดนะครับผม อืมครับ ก็ หมูก้อนนึง กินได้สามคาบ เพราะว่ามันมีแก้วด้วยนะกินแก้วเนี่ยกินแก้วซื้อเบิดเครื่องพวกน้องเขาแบ่งมาให้นะ อันนี้ก็สิกินมื้ออื่นเช้าอันนี้ก็สิห่อไปกินโรงงานมื้ออื่นนะครับผม <laughs> สุดยอดนะครับผมพี่น้องกันสิครับนี่แหละครับผมก็สิประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิป สั้นๆง่ายๆครับผมก็มาถ่ายคลิป สู่พี่น้อง เอฟ ซี เบื้องหลังเลิกงานครับผมเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนะครับผมสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดนี่ก็บ่เหมาะ กับการมาเฮ็ดงานดอกนะครับผมสำหรับ ผู้ใดคิดว่าสิเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม ผ่านก่อนพักก่อนเบิ่งดีๆนะครับผม นะครับผมก่อนที่ไปกู้หนี้ยืมสินเสียเงินมานะอย่าสูอย่าสูระเด็ดขาดครับผมไปไล่เบิ่งคลิปผมเบิ่งดีๆแล้วก็ถามหาคนถามเบิ่งคนหลายๆคนใช้กันเบิ่งว่าในญี่ปุ่นมันเป็นจั่งใด ถ้าผู้มากับบริษัทสิไปเชียร์แต่บริษัทเขาบ่ได้ดอกครับผมเพราะว่าเขาได้ค่าหัวจากเฮานะครับผมเฮาไปยืมเงินมาให้เขาแล้วเฮาก็มาหาเงินใช้หนี้ญี่ปุ่นครับผมเงินเดือนอยู่ญี่ปุ่นบางหม้องได้น้อยกว่าโรงงานอยู่บ้านเฮาอีกนะครับผมผมสิบอกไปให้สถานการณ์ซุมื้อนี้ ลดโอ ลดโอลดทุกอย่างครับผมญี่ปุ่นตอนเนี้ยเป็นเคียบทุกม่วงเลยแหละนะครับผมหนักนะครับผม ลดทุกอย่างครับผม ลดทุกอย่างแต่ว่าค่าเงินค่าเงินก็แห้งลดลงอีกครับผมค่าเงินก็ถูกแล้วก็ของกินของใช้อุปโภคบริโภค พี่ ขึ้นสูงบักคักน้ำไฟแก๊สแห้งแพงคักนะครับผมผมจะบอกให้อันนี้จากใจคนที่ว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะตอนนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะฮอดเมื่อใดด้วยกันนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเนาะสดับนะผมคิดดีๆอยากเตือนคนที่คิดที่เข้ามาไหมครับผมว่าแม่งหรอกครับผม เห็นสถานการณ์ซึ่งมันขนาดผมเป็นวีซ่าวีซ่าเฉพาะทางเนี่ยนะครับผม ส่วนคนเข้ามาไม่เป็นวีซ่านักศึกษาฝึกงานหรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าวีซ่าจิตจูเซ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาบอกสู่ฟังว่ามันเป็นจังไดมันแตกต่างกันจังไดนะครับผมกดติดตามไว้ส่วนมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเอาไว้ เจอกันไม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิมาบอกสู่ฟังว่า วีซ่าสองตัวนี้มันแตกต่างกันจังไดนะครับผมระหว่างวีซ่าเฉพาะทางหรือว่าหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกเขาจะเรียกว่าวีซ่าโท โทคุเตกิโนมันจะมีกิโนหนึ่งกิโนสองนะครับผมแล้วก็วีซ่าที่เข้ามาใหม่สำหรับคนที่เข้ามาให้งานที่ญี่ปุ่นที่เป็นวีซ่าจิจูเซหรือว่าวีซ่านักศึกษาฝึกงานนะครับผมนี่แหละวีซ่าสองตัวนี้เป็นยังไงผมเสียงโอสุฟังคลิปหน้าส่วนคลิปมื้อนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ